เรามา ผมจอดรถที่นี่ตั้งแต่เกือบบ่ายโมงครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเศษๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะออกได้ยังไงครับ ที่หน้าตรงนี้นะครับก็จะมี ตัวบ่งบอกว่าให้ กดหมายเลขที่จอดครับของผม สามสิบสาม ครับ แล้วก็ดูว่า ชำระเงินนะครับ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้ผมต้องใส่เงินเข้าไป ซึ่งเขาจะมีวิธีการใส่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เอ่อ เดี๋ยวดูก่อน ใส่แบงค์ร้อยก่อนครับ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ ไม่พอครับ เหลือ ยี่สิบ บาทครับ เขาบอกอยู่ ผมก็ต้องใส่เพิ่มครับ เนี่ยบอก ยี่สิบ บาท ผมใส่เพิ่มอีก ยี่สิบ ครับ ไป อ่า ไม่ไปครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปแล้วครับ ยี่สิบ บาทครับ แล้วก็ชำระเงินเสร็จสิ้นครับ ใบเสร็จรับเงินครับ แล้วก็ใบเสร็จรับเงินก็จะตกลงมาครับ นี่ครับ นี่คือยังไม่มีคนจอดนะครับ ถ้ามีคนจอดแล้วนะครับ มันก็ จะดันขึ้นแบบนี้ครับ ออกไม่ได้นะครับ ตอนนี้พอผมจ่ายเงินแล้วนะครับ เนื่องจากผมจ่ายเงินแล้วนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะลงมาเหมือนเดิมครับ ผมก็จะออกได้ครับ คุณแม่พร้อมแล้ว